ต่อมาเรามาดูกันที่โจทย์ข้อที่หกยังเป็นโจทย์ของเรื่องอัตราเร็วและความเร็วอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆลองทำดูก่อนกด pause แล้วเดี๋ยวพี่กลับมาเฉลยโอเคนะครับ โอเคตอนนี้พี่คิดว่าน้องๆน่าจะทำกันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยข้อที่หกครับ นายกเนี่ยเดินทางไปทางทิศตะวันออกมาอีกแล้วทิศตะวันออกทิศตะวันตก นายกเดินไปทางทิศตะวันออกยี่สิบเมตร ใช้เวลาเนี่ยสิบแปดวินาที จากนั้นเดินต่อไปทางทิศใต้อีกสิบเมตรใช้เวลาสิบสองวินาที จงหาขนาดของความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยของนายกตลอดการเดินทางนี้ข้อนี้เขาให้หาสองอย่าง คืออัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ยถามว่าสองอย่างนี้ต่างกันไหม ต่างกันนะความเร็วเฉลี่ยเราต้องคิดจากอะไรนะครับ ความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยเราต้องคิดจาก อ่าสัญลักษณ์ความเร็วเฉลี่ยคือตัวนี้ถูกไหมใส่หมวกให้เขาด้วยคือการกระจัดทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดถูกไหม นี่คือความเร็วเฉลี่ย คือเอาการกระจัดหารด้วยเวลา ส่วนอัตราเร็วเฉลี่ย เราต้องคิดจาก ระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมด ไม่เหมือนกันต่างกันที่ ตัวนี้เป็นการกระจัด ตัวนี้เอาการกระจัดมาคิดส่วนตัวนี้เอาระยะทางมาคิด ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยสองข้อนี้น่าจะได้คำตอบที่มันไม่เหมือนกัน จริงๆอาจจะเหมือนกันก็ได้ก็ก็ต้องลองไปดูโอเคเนาะ อืมแต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้การกระจัดมาคิด โอเคเนาะส่วนอัตราเร็ว อัตราเร็วเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ต้องใช้ระยะทางมาคิด เนี่ยโน้ตไว้ด้วยเผื่อใครยังจำไม่ได้ สเกลาร์เนี่ยเวลาพี่จำ R สเกลาร์ R อัตราเนี่ย R R เหมือนกันเห็นปะแต่ความเร็วก็เออเวกเตอร์ไป ตรงข้ามนั่นแหละโอเค คราวนี้ เราก็มาดูภาพของโจทย์ข้อนี้ก่อน อย่างที่พี่บอกไปย้ำในทุกๆข้อเลยว่าการทำโจทย์ฟิสิกส์เราต้องนึกภาพให้ออก ถูกไหมภาพเนี่ยหรือรูปเนี่ยสำคัญมากในการทำถ้าโจทย์ไม่กำหนดให้ก็วาดเอง โอเคเนาะ อ่ะดูไปพร้อมๆกันครับนายกเดินไปทางทิศตะวันออกยี่สิบเมตรใช้เวลาสิบแปดวินาทีอืมพี่กำหนดก่อนกำหนดทิศก่อน พี่ให้เนี่ยทิศตรงนี้เป็นทิศเหนือ อันนี้ทิศเหนือโอเคนะฝั่งนี้ทิศเหนือนะครับ อืม ทีนี้มาดู เขาบอกว่านายกเดินไปทางทิศตะวันออก ยี่สิบ เมตร ใช้เวลา สิบแปด วินาที อืม ฟึบ นี่ อันนี้ ตอนแรกก่อน เนี่ยเขาเดินไปทางทิศตะวันออก ยี่สิบ เมตร ใช้เวลา สิบแปด วิก่อน ตอนแรก เนี่ย เดินทางทิศตะวันออก เดิน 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 ที่กำหนดให้จุด A จุด B แล้วกัน โอเค ทีนี้แล้วไงต่อ จากนั้นเดินต่อไปทางทิศใต้ <coughs> ขอโทษครับ อ่ะ จากนั้นเนี่ยเขาบอกเดินต่อไปทางทิศใต้เนี่ย สิบ เมตร ใช้เวลา สิบสอง วินาที ถูกไหม อ่ะ ก็เนี่ย เขาก็พอเขามาถึงจุดนี้ เขาก็เดินต่อไปทางทิศใต้ ทิศใต้ก็ต้องลงมาถูกไหม ไปอีก สิบ เมตร ใช้เวลา สิบสอง วินาที ตรงนี้ สิบ เมตร สิบสอง วิ เขาถามว่า เขาถามว่าให้หาขนาดของความเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็วเฉลี่ย โอเคเนาะ ทีนี้เราวิเคราะห์กันมาแล้วว่าความเร็วต้องคิดจากการกระจัด อัตราเร็วต้องคิดจากระยะทางถูกไหมฉะนั้นเนี่ยจากโจทย์ข้อนี้ เราดูให้เป็นก่อนว่าอะไรคือระยะทางอะไรคือการกระจัด เนี่ยเขาเคลื่อนที่อย่างเงี้ย ตืด ตืด เนี่ยปึ๊บปึ๊บ ถามว่า ใครคือระยะทาง ก็คือเส้นทางนี้เลยถูกปะเส้นสีชมพูเนี่ยคือระยะทาง ตัวเนี้ย ระยะทางเลย แล้วการกระจัดล่ะ การกระจัดล่ะ การกระจัดเราก็ต้องวัดจากจุดแรกมาจุดสุดท้ายถูกไหมซึ่งเขาเดินทางจากเริ่มต้นจากตรงนี้นี่จุดเริ่ม อันนี้จุดสุดท้าย แสดงว่าการกระจัดต้องลากจากจุดแรกมาจุดสุดท้าย ก็ลากมาเลย นี่ อย่างนี้ นี่ อันนี้คือการกระจัด โอเคปะ ฉะ <coughs> นั้นเนี่ย หน้าที่ของเราคือเราต้องหาว่าเส้นสีชมพูยาวเท่าไหร่ เส้นสีฟ้ายาวเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็เอามาหารกับ เวลาทั้งหมดเพื่อตอบในแต่ละข้อ ถูกไหมครับ ซึ่งเวลาทั้งหมดเนี่ย เขาก็บอกมาแล้วว่าช่วงนี้ใช้เวลา สิบแปด วิ ช่วงนี้ใช้เวลา สิบสอง วิ แสดงว่าการเดินทางทั้งหมดเขาใช้เวลา สามสิบ วินาทีนั่นเอง ถูกไหมเนี่ยโน้ตไว้ก่อนเลยตรงนี้เรารู้แล้ว ตรงนี้ สามสิบ วิ ซึ่งมันเป็นการเดินทางตัวเดียวกัน ก็ สามสิบ วิเหมือนกัน ถูกไหม แต่ว่าตัวบนเนี่ย อันหนึ่งการกระจัดอันหนึ่งระยะทาง คราวนี้พี่จะให้หาทีละตัวก่อน ถ้าระยะทางเนี่ยก็ไม่ยากถูกไหมถ้าดูจากรูปเนี่ยระยะทางเส้นนี้ ยี่สิบ เมตร ถูกไหมตามที่โจทย์กำหนด เส้นนี้ สิบ เมตร แสดงว่าเส้นสีชมพูก็ต้องยาว ยี่สิบ บวก สิบ ถูกไหมครับ เส้นสีชมพูก็สรุปว่ายาว สามสิบ เมตร ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็หาได้แล้วสำหรับ อัตราเร็วเฉลี่ย จาก นี่อัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมด ซึ่งจากรูปเราทำให้รู้ว่า ระยะทางคือ ยี่สิบ บวกกับ สิบ ถูกไหม ส่วนเวลาทั้งหมดโจทย์ก็กำหนดมาให้เราเรียบร้อยแล้วว่า ช่วงแรก สิบแปด วิ ช่วงที่สอง สิบสอง วิ ฉะนั้นระยะทางทั้งหมดก็ต้องเป็น สามสิบ วิ ดูหน่วยด้วย ตรงนี้ข้างบนหน่วยเมตร ตรงนี้หน่วยวินาที สามสิบ ส่วน สามสิบ ฉะนั้นก็จะออกมาเป็น หนึ่ง หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที การทำโจทย์ฟิสิกส์สิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องหน่วย ระวังเราจะโดนหลอกนะครับ นี่ หน่วยสำคัญ สำคัญ โอเคนะ โอเค คราวนี้มาหากันต่อที่ความเร็ว หน้าที่ของเราก็ต้องหาว่า การที่เราจะหาความเร็วได้เนี่ย หน้าที่ของเราต้องหาว่าการกระจัดเท่าไหร่ ถูกไหม ซึ่งพี่บอกแล้วว่าการกระจัดคือเส้นสีฟ้าใช่ไหม ลากจากจุดแรกมาจุดสุดท้าย ซึ่งสังเกต รูปนี้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถูกไหมครับ มันคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่ะ เอามาวาดเป็นรูปใหม่ อย่างนี้ นี่มันคือรูปนี้ มุมฉาก ตรงนี้ A ตรงนี้ B ตรงนี้ C เราจะหาว่าระยะนี้เท่าไหร่ถูกไหม ซึ่งเรารู้แล้วว่าตรงนี้ ยี่สิบ ตรงนี้ สิบ ตรงนี้ ยี่สิบ ตรงนี้ สิบ หาด้าน x ได้ยัง หาได้แล้วจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองแล้วบวกกัน ถูกไหมครับ ก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับ สิบ ยกกำลังสองบวก ยี่สิบ กำลังสอง อันนี้คณิตศาสตร์เนาะ x กำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ สิบ กำลังสองบวก ยี่สิบ กำลังสอง อ่ะ แล้วก็ หาออกมา ก็เป็น หนึ่งร้อย บวกกับ สี่ร้อย ถูกไหม x กำลังสองก็เท่ากับ ห้าร้อย ก็แสดงว่า x เท่ากับ square root ห้าร้อย เราตอบเฉพาะตัวบวกเนาะ ตัวลบ root ห้าร้อยนี่ไม่ต้องตอบเพราะว่า x เราเป็นความยาว เนาะ เพราะฉะนั้น x ของเราก็เท่ากับ สิบ root ห้า ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แล้วว่าการกระจัดของการเคลื่อนที่นี้คือ สิบ root ห้า สิบ root ห้า เมตร ฉัน หาได้แล้วจบแล้วก็เอามาแทน แทนค่าจากที่เราวิเคราะห์กันไปตอนแรกว่า ความเร็วเฉลี่ยต้องหาจากการกระจัดทั้งหมดหารเวลาทั้งหมดถูกไหม ก็เขียนเลย เป็นความเร็วเฉลี่ยเท่ากับการกระจัดทั้งหมด หารด้วยเวลาทั้งหมดถูกไหมครับ การกระจัดทั้งหมดคือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่เราคิดมา สิบรูทห้านั่นเองเอามาแทนได้เลย หน่วยเป็นเมตรเนาะ เวลาทั้งหมดก็คือค่าเวลาตัวเดียวกันถูกไหม ตรงนี้สิบแปดวิตรงนี้สิบสองวิ ถูกปะแสดงเวลาทั้งหมดรวมๆแล้วใช้สามสิบวินาทีตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกัน ทั้งอัตราเร็วและความเร็วมันต่างกันแค่ตัวบนใช้ระยะทางถ้าเป็นอัตราเร็วกับตัวบนใช้การกระจัดถ้าเป็นความเร็วแค่นี้เอง เท่ากับ square root ห้าหาร สามนั่นเองหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที จบแล้วข้อนี้สรุปตอบอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับหนึ่งเมตรต่อวินาทีและความเร็วเฉลี่ยเท่ากับรูทห้าหารสามเมตรต่อวินาที แค่นี้เองโอเคนะ ฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ดูดีๆ โจทย์เอ่อ โจทย์จะชอบถามระหว่างความเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็วเฉลี่ยไม่เหมือนกันนะครับความเร็วเฉลี่ยเป็นเวกเตอร์เพราะฉะนั้นต้องคิดจากการกระจัดทั้งหมดหารเวลาทั้งหมดแต่อัตราเร็วเฉลี่ยเป็นสเกลาร์ต้องคิดจากระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมดโอเคสิ่งที่ต่างกันคือตรงส่วนสีเขียวเนี่ยโอเคเนาะ โอเคจบแล้วสำหรับข้อหก
เหนื่อยก็พักก่อนนะคะ